มาทำสังขยามะพร้าวอ่อนแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะตอกไข่แยกทีละฟอง ถ้าไข่เน่าเสียจะได้แยกออกทิ้งได้นะคะ จะใช้เป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดอย่างเดียวก็ได้เลย แต่วันนี้กวางใช้2อย่างผสมกันจะช่วยเรื่องสีด้วยนะคะ และใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และใบเตย จะขยำขยำให้ทุกอย่างเข้ากันให้น้ำตาลละลายเลย ขยำมาสักพักพอน้ำตาลละลายหมดจะใส่น้ำกะทิลงไป ขยำผสมให้เข้ากัน พอใบเตยสลบหมดก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาเทกรองผ่านกระชอน จะกรองพวกเศษใบเตยเศษน้ำตาลออกทิ้งนะคะ และจะช้อนฟองออกทิ้งอีกหน่อย จะใช้เป็นถ้วยไฟแบบนี้หรือจะใช้เป็นถ้วยที่เขานึ่งได้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป มากน้อยได้ตามที่ต้องการเลย และจะเอาสังขยาที่เตรียมไว้เทใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เต็มถ้วยได้เลยนะคะ ของกวางจะได้แบบนี้ 14 ถ้วยค่ะ จะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟอ่อนนึ่งที่ 40 นาทีค่ะ แต่ทุกๆ 10 นาทีกวางจะเปิดฝาเป็นการระบายความร้อนด้วยนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ขนมเย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ จะได้ขนมนุ่มๆเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลย น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออิโมจิรูปไข่คนละ1อันนะคะ